สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อีกแล้วครับ พาทีมงานติดตามข่อยเนี่ย ไปเนาหนองครับมื้อนี้ เนาหนองเงินฮ้อยนะครับเนาะ งานใหญ่เพิ่น ปีละเทื่อ เนาหนอง ปีนี้ก็คนคือสิบ่หลายนะครับ ก็สิมีอยู่สามคนนี่แหละ เนาเลยครับ เนาหนองเลย เดี๋ยวสิพาเนาหนองเงินฮ้อยปีนี้ ย่างทัวร์เลย เนาหนองเงินฮ้อยครับ ไป ไปลุยกันครับ ไปเนาหนองเงินฮ้อยกันครับ ปลาแบบหลายครับ ไปลุยลุย ไปครับ จะฮอดหนองแล้ว นี่แหละครับ ไปเบิ่งกัน มาเนาหนองเงินฮ้อยนะครับนี่ มาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ มาเนาหนองนำกัน นี่ทำเลครับนี่ จำสิหมานบ่หมานมื้อนี้ครับ มาเบิ่งมาลุ้น นี่แหละครับ ก็สิลงไปในน้ำหนองเลย ก็สิย่างทั่ว ย่างทั่วเลย แต่ว่าบ่มีคนถ่ายนะครับ ผมสิตั้งกล้องไว้คราวหนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละไม้ทำเล ไปครับ ลุยกัน
จุดจวด
ไปครับ ฮอดทำเลเนาหนองครับมื้อนี้ คนประมาณ 3,000 คนครับมื้อนี้ เนาหนองฮ้อย โอ้ แค่นี้หก ที่ว่า ไปครับ ลุย ลงน้ำหนองเลิกๆ เลย ไปต่อ ไปรอแล้วนะ เอา ย่างไปทั่วแล้วครับ นี่ละ มันหมานเฮ้ยๆ สุดยอด ขอให้มันหมาน แหแรกสำคัญเสมอ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ แหแรก แหแรก เนาหนองเงินฮ้อยครับ
แหแรก
ไปขึ้นรอ กินเลยครับ จิกตีนทุกรอบนะครับ ก่อนที่นี่ ว่าสิถืกปลาใหญ่บ่ เพื่อถืกปลาใหญ่มันจังสิบ่พลาดนะครับ อู้ ได้ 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 ถ้าซ้ำนี้ ย่างเบิดมื้อ ถึงเบิดมื้ออยู่ น้ำบ่เลิกเลย อุ้ย โอ้ย พลาดครับนี่ เครื่องเครื่อง เครื่องเครื่อง มาถึงยัง มาถึงมัน ออกไปไงวะ กินแล้วครับ กิน เอาละครับ เดี๋ยวผมสิงมยาวเลยพี่น้อง มีขัวหมองอยู่ แต่ไม่ใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวตอนขึ้น เดี๋ยวถ่ายมาอีกเทื่อนึงครับ โอเค โอเคครับ นี่ก็เนาหนอง ผมก็พอแล้วครับ ขึ้นเมือ เดี๋ยวไปเบิ่งปลากันอยู่บ้านครับ นี่พ่อใหญ่ก็มาครับ นี่ มา บ่แม่นผมมาผู้เดียวได้มาเนาหนอง ทางพุ้นพ่อใหญ่อีกสองสามพ่อใหญ่ก็มาครับ มาเนาหนอง ไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านครับ ว่าได้น้อยได้หลายปานใด ไป มาครับ มาเบิ่ง นี่ผลงานเนาหนองผู้เดียว โอ้ นี่ปลาเข็ง โอ้ย เข็งเลย เข็ง ปลาเข็ง นี่ครับ มาเบิ่งครับ ได้ส่ำนี้แหละ ได้บ่หลายครับ นี่ในปลานิลสองตัว นี่ครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สองครับ นี่ตัวที่แรก นี่ตัวที่สอง ตัวใหญ่นะ ตัวนี้ถือว่าได้สองตัว ถือว่าได้สองตัวครับ ปลานิลตัวงามสองตัว ถ้าได้ทั้งเบิดก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ได้ 11 ตัวนะครับเนาะ บ่รวมตัวปล่อย โอเคครับ ฝากติดตามทีมงานติดตามข้อไหนนะครับ สวัสดีครับ